ต่อไปค่ะนี้เลยการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ เดี๋ยว ในบทนี้นะคะจะให้เรานะคะได้วิเคราะห์ข้อมูลสองอย่างค่ะ อย่างที่หนึ่งจะเป็นการวิเคราะห์หาค่ากลางของข้อมูลค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือดูการกระจายของข้อมูลค่ะ การหาค่ากลางของข้อมูลคืออะไร สมมุติเราได้ข้อมูลมาจำนวนหนึ่งเนาะ เออ แล้วเราจะ ต้องการนำเสนอแล้วอะเออ ค่ากลางคืออะไร ค่ากลางก็คือตัวแทนที่ดีที่สุดของข้อมูลน่ะ อาจจะนำเสนอในรูปแบบไหนดี ส่วนการวัดการกระจายของข้อมูลคืออะไรคะก็มันเป็นตัวที่เอามากำกับค่ากลางอีกทีหนึ่งนะคะ ว่ามายืนยันอีกทีว่าค่ากลางที่เราได้มานะ มันดีนะ มันดีจริงๆ เป็นตัวแทนที่ดีจริงๆแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ในค่ากลางนะคะ ค่าค่าที่เราจะวิเคราะห์กันนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามชนิดด้วยกันนะคะหนึ่งเลยก็คือค่าเฉลี่ยนะคะสองมัธยฐาน แล้วก็สามฐานนิยม เราน่าจะเคยได้ยินแหละ ค่าเฉลี่ยทีนี้ ในการวิเคราะห์ข้อมูลตรงนี้เนี่ยนะคะ สูตรในการหาค่าหรือวิธีในการได้มาซึ่งค่าเฉลี่ยมัธยฐานแล้วก็ฐานนิยมเนี่ยค่ะ การได้มา ซึ่งค่าเหล่านี้นะคะขึ้นอยู่กับข้อมูลของคุณก่อนค่ะว่าคุณจัดเรียงข้อมูลแบบไหน ถ้ามันเป็นข้อมูลดิบธรรมดาเลย สมมติมีสิบตัวเห็นหมดเลยว่าสิบตัวนั้นหน้าตาเป็นยังไงนะคะสามค่านี้ก็จะมีวิธีการหาแบบหนึ่ง แต่ถ้าข้อมูลของคุณค่ะ มันถูกจัดระเบียบโดยการใช้ตารางแจกแจงความถี่นะ การคำนวณหาค่าสามค่านี้ค่ะ ก็จะมีวิธีการคำนวณอีกแบบหนึ่งค่ะเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับข้อมูลของคุณค่ะ ว่าจะเป็นข้อมูลที่ ยังไม่ได้แจกแจงความถี่ ก็คือยังไม่ได้จัดในรูปแบบตาราง กับอีกอันหนึ่งถ้าข้อมูลจัดในรูปแบบตารางแจกแจงความถี่มาแล้ว วิธีการหาก็ไม่เหมือนกันค่ะ นี่มาดูแบบแรกกันก่อนค่ะ แบบที่ ยังไม่ได้แจกแจงความถี่นะคะ คือเป็นข้อมูลดิบธรรมดาเลย ค่าเฉลี่ย ค่าที่หนึ่งอันนี้พวกเราน่าจะคุ้นเคยกับคำว่าเกรดเฉลี่ยอยู่แล้วเนาะ ทีมาดูค่ะว่าค่าเฉลี่ยมันคืออะไรนะคะ เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยค่ะมันคือค่าสังเกตของข้อมูลชุดหนึ่งนะคะ ที่สามารถหาได้จากผลรวมของค่าสังเกตทั้งหมดนะคะ ของข้อมูลชุดนั้นนะคะ แล้วก็หารด้วยจำนวนค่าสังเกตทั้งหมด สัญลักษณ์นะคะที่เราจะเจอนะคะ ถ้าสมมติว่าข้อมูลที่เราได้เนี่ยเป็นตัวแทนทั้งหมดของประชากรนะคะ ค่าเฉลี่ยจะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ค่ะ อ่านว่ามิวนะคะ แต่ว่าถ้าถ้าข้อมูลที่เราเก็บมาได้เนี่ยเป็นข้อมูลจากตัวอย่างกลุ่มตัวอย่างนะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้ค่ะ เราจะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้แทนค่าเฉลี่ย อ่านว่า x bar นะคะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเจอ x bar จะมากกว่าเนาะแล้ว x bar หามายังไงนะคะ อืม หามาจากสูตรนี้ค่ะ คือ sigma xi นะ x bar เท่ากับ sigma xi นะคะ i ตั้งแต่หนึ่งถึง n นะคะ แล้วก็หารด้วย n นะคะ xi คืออะไร xi ก็คือข้อมูล ตัวที่ i แต่ i เนี่ย ไล่ตั้งแต่หนึ่งไปจนถึง n เล็กตรงนี้ก็คือหมายถึงว่า ถ้าข้อมูลมีสิบตัวก็คือเอาข้อมูลทั้งสิบตัวนี้มาบวกกันเนาะ เพราะว่าสัญลักษณ์ตรงนี้ค่ะ sigma ก็คือการรวมก็คือ summation นั่นเอง ถ้าคุณมีเก้าตัว คุณก็เอาข้อมูลเก้าตัวมาบวกกันให้หมด ยังไม่หมดค่ะ แล้วก็หารด้วย n ในที่นี้ก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมด จำนวนข้อมูล เช่นเมื่อกี้ถ้าข้อมูลคุณมีเก้าตัวใช่ไหมคะ x bar ข้อมูลคุณมีเก้าตัวก็เอาตัวที่หนึ่งบวกตัวที่สองบวกไปเรื่อยๆจนถึงตัวที่เก้าค่ะ แล้วทั้งหมดนี้หารด้วย n ก็คือหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดซึ่งก็มีเก้าตัวนะคะ นี่ก็ได้ค่าเฉลี่ยออกมา เช่นตัวอย่างค่ะ สมมติอันนี้เป็นข้อมูลคะแนนก็ได้ค่ะ อยากหาว่าค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดนี้เป็นเท่าไหร่นะคะ วิธีการค่ะก็จากสูตรเลยค่ะ x bar นะคะเท่ากับ sigma xi i ตั้งแต่หนึ่งถึง n นะคะหารด้วย n นะคะ จริงๆอันนี้อาจจะไม่ต้องสนใจมันมากก็ได้ค่ะ ให้เราเข้าใจแค่ว่าถ้า อุ้ยไหนอะ sorry โอเค อันนี้อันนี้ ถ้าเราอยากหาค่าเฉลี่ยแล้วไม่อาจจะไม่ต้องไปสนใจตัวนี้ก็ได้ คือให้เห็นเห็นเอาไว้แหละว่ามันคืออะไร แต่ว่าถ้าต้องหาค่าเฉลี่ยข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่นะคะ อย่างเช่นข้อมูลเนี่ยกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบตัวเห็นหมดเลยว่าสิบตัวหน้าตาเป็นยังไง ก็คือยังไม่ได้แจกแจงความถี่เนี่ยนะ เกิดอะไรขึ้น